พิมประภาเจ้าภาพรนะคะ รับบทเป็นสิตาในเรื่องเงาบุญค่ะ ก็จะได้ความรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษนะคะ นอกจากความหลอนความสนุกสนานของละครแล้วนะคะ ก็จะได้รู้ว่าเออเราทำชั่วแบบไหนเราจะกลายเป็นเปรตแบบไหนนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้มีเปรตประเภทเดียวนะคะ มีเปรตถึง สิบสอง ประเภทเลยที่ตัวสิตาที่พิมรับบทนะคะ ต้องมาแบบปลดปล่อยเพื่อที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ให้พ้นจากความเป็นเปรตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆพิมต้องบอกว่าพิมไม่ได้เจอเลย มันเป็นใช้ ซี จี เนาะมาเป็นหลัก แล้วส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเจอเป็นเป็นเท้าบ้าง เป็นมือบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็ต้องจินตนาการเอา บางทีนี่ก็คือเขาจะเป็นเป็นคนจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าแต่งตัวเป็นเปรตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาถ่ายหลอกมุมเอา เพราะจริงๆแล้วเนี่ยแบบเปรตมันต้องตัวสูงมากเนาะ แล้วก็จะใช้แบบมีเทคนิคหลายๆแบบในการถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะต้องใช้จินตนาการเป็นหลัก กลัวค่ะ กลัว ใช่ ก็แปลกใจเหมือนกันได้เล่นละครผีถึงสองเรื่องเลย มีค่ะ มีค่ะ จริงๆแล้ว ได้จริงๆคนเจอผีตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่ชินอะไรอย่างเงี้ย ใช่ แต่ว่า พอโตมาแล้วก็ เหมือนไม่เห็นแหละอะไรเงี้ย มันจะมีช่วงตอนเด็กๆที่เราเห็นบ่อยๆ เราเคยเจอแบบไปนั่งอยู่ในห้องนอนเลยอะไรเงี้ย ไม่อยากเล่าเลยรู้สึกตัวเองเป็นคนประหลาดอ่ะ คือเคยเจอเจอแบบ เจอแบบโหดเลยอะอะไรเงี้ยอยู่พักหนึ่งต้องไปทำบุญให้ค่ะ พิมก็ไปทำบุญตักบาตรแบบถวายสังฆทานอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าจริงๆตอนเด็กๆถ้ามีเวลาพิมก็มีเวลาว่างจะไปปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยค่ะ พิมก็ขอฝากละครเรื่องเงาบุญไว้ด้วยนะคะ รับรองว่าได้ความรู้เรื่องบาปบุญคุณโทษนะคะ ได้รับความสนุกสนานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ซี จี ได้เจอเปรตหลายประเภทมากๆนะคะ มีความหลอนความลุ้นระทึกตลอดทั้งเรื่องยังไงก็ติดตามด้วยตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยค่ะ สามารถดูได้ทุกวันพุธพฤหัสทางช่อง เจ็ด เอช ดี ตอน สองทุ่มครึ่งนะคะ